ดินตรวจเลย โพะขึ้นมาถ้าดินเสียขึ้นมานี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องซื้อแล้ว ต้องซื้อแล้ว วันนี้ใบหงิกใบงอใบไหม้ใบเหลืองลูกร่วงดอกหล่นใช่ไหมขาดอะไรขาดธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ต้องใส่ไม่ใส่ก็เป็นต่อ พืชมันไม่กินทางรากเพราะระบบรากมาเสียกินทางใบครับหว่านปุ๋ยไปถึงปั๊บกว่าจะละลายกว่าจะซึมลงดินกว่ารากจะดูดขึ้นไปกว่าดินจะปลดปล่อยกว่าจะไปต้นไปกิ่งไปก้านไปใบ21วัน ฉีดปุ๋ยทางใบครับ24ชั่วโมง พี่กินยาแก้ปวด1เม็ดแก้อักเสบ1เม็ดแก้ไข้1เม็ดเนาะแก้โรคหัวใจ1เม็ดเห็นไหมแก้เบาหวาน1เม็ดพี่กินไป5เม็ดกินน้ำตามถูกไหมฮะ กว่ายาพี่จะละลายออกจากกระเพาะพี่กระเพาะพี่ต้องทำหน้าที่บีบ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 แล้วมันจะต้องเอายาของพี่ที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยออกเป็นโมเลกุลเล็กๆเพื่อออกจากกระเพาะไปสู่กระแสเลือด แล้วมันจะวิ่งไปหาตรงบริเวณที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยถูกไหมฮะใช้เวลานานไหม ฉีดยาโพะเข้าไปเป็นไงพี่ แป๊บเดียวนะครับเหงื่อออกแล้วอย่างเงี้ย โล่งแล้วเห็นไหมฮะถูกไหมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเลือกนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเลือกมา